วันนี้เสนอตอนจำปีค่ะ จำปีเป็นไม้ดอกไม้ประดับ ที่นิยมปลูกกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ เพราะว่านิยมนำดอกที่มีกลิ่นหอม มาใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆ เช่น บูชาพระ ร้อยมาลัย กราบขอพรผู้ใหญ่ที่รักและเคารพ และใช้ในพิธีกรรมอื่นๆทางศาสนาค่ะ นอกจากนี้ยังนิยมนำดอกจำปี มาวางไว้ในห้องเพื่อให้กลิ่นหอมสดชื่น รู้สึกผ่อนคลายความตึงเครียด หรือนำมาวางเรียงกันในถ้วย หรือในแก้ว แล้วรินน้ำใส่เล็กน้อย หรือนำไปวางในตู้เสื้อผ้า วางในห้องน้ำ แต่เมื่อเวลาที่ดอกจำปีเฉา กลิ่นของเขาจะเปลี่ยนไป จึงควรนำออกนะคะ ดอกของจำปีจะออกเป็นดอกเดี่ยวบริเวณปลายยอดค่ะ ประกอบด้วยกลีบดอกที่เรียงซ้อนกันประมาณ แปดถึงสิบสอง กลีบ แต่ละกลีบจะมีลักษณะรียาว แผ่นกลีบมีสีเหลืองอ่อน หรือว่าสีครีมค่ะ ตรงกลางดอกด้านในเป็นเกสรตัวผู้จำนวนมาก ลักษณะคล้ายเมล็ดข้าวสาร ตรงกลางดอกคือเกสรตัวเมีย ลักษณะเป็นแท่งกลม และมีปลายเกสรคล้ายฝักข้าวโพด ด้านล่างเกสรจะเป็นรังไข่ ทั้งนี้ดอกจำปีจะออกดอกได้ตลอดทั้งปี และดอกจะบานในช่วงค่ำประมาณ สองถึงสาม ทุ่ม และจะบานส่งกลิ่นหอมอบอวลไปจนถึงรุ่งสาง จึงนิยมปลูกกันไว้รอบบ้าน ลำต้นจำปีเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงกลาง ขึ้นอยู่ที่การตัดแต่ง แตกกิ่งก้านมาก เปลือกลำต้นอ่อนสีเทา เมื่อโตเต็มที่จะเปลี่ยนเป็นสีเทาอมน้ำตาล ผิวลำต้นแตกเป็นร่องตามแนวยาวของลำต้น กิ่งเปราะและหักง่าย ลำต้นหรือเนื้อไม้ จะนิยมใช้ทำเครื่องเรือนหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แต่ไม่นิยมใช้ในงานก่อสร้าง เพราะว่าเนื้อไม้ไม่ค่อยแข็งแรงมากนัก ใบของจำปีจะออกเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกันบนกิ่ง ใบมีรูปหอก โคนใบสอบปลายใบแหลม แผ่นใบเรียบ แผ่นใบมีสีเขียวอ่อน มีเส้นกลางใบสีขาวอมเขียวชัดเจน แผ่นใบค่อนข้างหนาและเหนียว ผลของจำปี มีลักษณะออกเป็นกระจุกแน่น ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ผลต่อก้าน แต่ละผลจะมีลักษณะทรงกลม เปลือกผลอ่อนมีสีเขียวอ่อน ผลแก่มีสีเขียวอมน้ำตาล และมีปุ่มน้ำตาลกระจายทั่วผล ส่วนผลสุกจะมีสีแดง เปลือกผลค่อนข้างหนา ด้านในผลมีเมล็ดสีดำประมาณ หนึ่งถึงสี่ เมล็ด การปลูกจำปี จำปีสามารถปลูกได้ด้วยเมล็ด และการตอนกิ่ง แต่ส่วนมากจะใช้วิธีการตอนกิ่ง เพราะจะได้ต้นที่ไม่สูงมากนัก ต้นจำปีเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดจัดทั้งวัน ดินที่จะนำมาปลูกต้นจำปี ต้องเป็นดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดี น้ำไม่ขัง ดอกของจำปี นอกจากมีกลิ่นหอมสวยแล้วนะคะ ยังมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงหัวใจ บำรุงประสาท บำรุงโลหิต กลิ่นของจำปีจะมีฤทธิ์ต่อระบบประสาท ซึ่งจะทำให้สดชื่น นอนหลับได้สนิทขึ้นค่ะ และต้นจำปียังเป็นต้นไม้มงคลประจำวันเกิดของท่านที่เกิดวันพฤหัส และก็วันเสาร์ค่ะ เพราะผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี และเกิดวันเสาร์ควรปลูกต้นไม้ที่มีดอกสีขาวเช่นจำปี ช่วยเสริมหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้าค่ะ คนโบราณจึงใช้ดอกสดของจำปีนำมาทำน้ำอบ น้ำปรุง แล้วก็เสียบที่มวยผม เพื่อให้ส่งกลิ่นหอมแทนการพรมน้ำหอมค่ะ ส่วนบุหงารำไปนั้นจะไม่นิยมใช้ดอก เพราะเมื่อแห้งแล้วจะมีกลิ่นออกเหม็นเปรี้ยวนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ